เดี๋ยววันนี้จะพาทำแยมส้มนะคะ แยมแมนดารินนะคะ ที่ไปเก็บมาเมื่อวันก่อนนะคะ อันดับแรกก็ปอกเปลือก ปอกเปลือกส้มแมนดารินออกเป็นกลีบๆแบบนี้นะคะ เราแยกเปลือกออก เปลือกที่เราแยกเอาไว้เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เนื้อส้มเนี่ยพยายามเอาใยสีขาวๆออกให้ได้มากที่สุดนะคะ จากนั้นเราต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาเปลือกส้มที่เราหั่นไว้ลงไปในหม้อนะคะ เราจะต้มไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ ของเปลือกของส้มเอาไว้นะคะ เทน้ำทิ้งนะคะ ส้มหั่นครึ่งซีกหมดแล้วเอาเม็ดออกหมดแล้ว จากนั้นนะคะ เอาเปลือกส้มนะคะ ที่เราต้มมาแล้วนะคะ น้ำออกแล้วนะคะ มาต้มกับน้ำตาลทรายนะคะ ติ๊กใช้ราวๆประมาณกิโลหนึ่งนะคะ ซึ่งหวานน้อยหวานมากแล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นนะคะ นำเนื้อส้มที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปเลยนะคะ ในหม้อนะคะ แล้วก็เคี่ยวรวมกันกับเปลือกส้มแล้วก็น้ำตาลนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ใช้ไฟประมาณปานกลางนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ตักน้ำตาลมาชิมได้นะคะ ว่ามันได้ที่หรือยังนะคะ มันงวดน้ำหรือยังนะคะ งวดน้ำก็คือมันเหนียวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือภาชนะที่เราเตรียม <laughs> กระปุกแยม ตอนนี้นะคะ แยมของเราเริ่มงวดน้ำแล้วนะคะ ช่วงนี้ใช้เวลาประมาณเกือบๆชั่วโมงนะคะ ยกลงจากเตานะคะ แล้วเราก็จะมากรอกใส่กระปุกแยมที่เราเตรียมไว้นะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการคว่ำกระปุกลงนะคะ ถามว่าทำไมต้องคว่ำกระปุกลงนะคะ ก็เพื่อที่จะไล่ฟองอากาศออกจากกระปุกนะคะ แยมของเราจะได้ไม่เสียง่ายค่ะ แล้วเราก็จะได้เก็บแยมไว้ทานได้นานๆนะคะ และแล้วเราก็ได้ทั้งหมด หก กระปุกนะคะ คว่ำกระปุกทิ้งไว้แบบนี้ให้เย็นนะคะ
예뻐지고 싶어.